คนขายของออนไลน์ปังแน่ เพียงคุณรู้เรื่องนี้เรื่องเดียวสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สายรีวิวหรือทำนายหน้า วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะขายดี ขายปัง ให้คุณทำสิ่งนี้ 1. สินค้าที่คุณจะนำมารีวิว หรือสินค้าที่คุณขายช่วยในเรื่องอะไร 2. คุณจะขยายผลลัพธ์ให้ลูกค้าของคุณเห็นได้อย่างไร 3. คุณบอกวิธีใช้ให้กับลูกค้า เมื่อคุณรู้เรื่องนี้แล้วคุณเอาไปใช้ในการทำคลิปรีวิว ในการขายสินค้าให้กับลูกค้าคุณเห็น มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายปังขายดี ครูจะยกตัวอย่าง เช่น หลอดไฟ LED ตัวนี้ที่ครูได้มา มันช่วยในเรื่องอะไร มันช่วยในเรื่องของการให้ไฟที่สว่างและสีสันที่สวยงาม คุณจะขยายผลลัพธ์ของหลอดไฟ LED ตัวนี้ได้อย่างไร คุณต้องไปถ่ายทำในที่ที่มืด แล้วคุณเปิดใช้เขาเห็นแล้วเลือกดูว่ามันมีกี่สี มันจะทำให้ลูกค้าเห็นว่าหลอดไฟตัวนี้นอกจากให้ความสว่างให้สีสันที่สวยงามแล้ว แล้วยังมีสีให้เลือกจำนวนมากมาย ที่สำคัญใช้งานได้อย่างง่ายดายเพียงแค่คุณประกอบหลอดไฟเข้ากับขั้วของมัน คุณก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย และยังมีรีโมทมาให้คุณใช้ในการเลือกสีไฟอย่างที่คุณต้องการได้แบบง่ายๆ 3. คุณบอกหรือสาธิตวิธีการใช้หลอดไฟนี้ให้กับลูกค้าเห็นว่า 1 2 3 4 5 เขาต้องทำยังไง และวิธีการใช้รีโมท การเลือกสีเลือกยังไง มันจะทำให้ลูกค้าเข้าใจ เมื่อลูกค้าเข้าใจวิธีการใช้หลอดไฟ LED ตัวนี้ และประโยชน์ที่ได้จากการใช้หลอดไฟ LED ตัวนี้ เขาจะตัดสินใจซื้อ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายสินค้าได้ อยากขายดี อยากขายปัง ให้เอาสิ่งนี้ไปลงมือทำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายได้อย่างแน่นอน อยากได้ความรู้ในการสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเราทุกคน